เรื่องพราหมณ์จูเฬกสาฎก
ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่า จูเฬกสาฎก อยู่ในเมืองสาวัตถี พราหมณ์ทั้งสองภรรยาสามี มีผ้านุ่งคนละผืน ผ้าห่มผืนเดียวกัน ผลัดกันห่มอยู่ทุกวันสิ้นกาลนานมา อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้มาร้องป่าวให้ชนทั้งหลายไปฟังธรรมเทศนาของสมเด็จพระบรมศาสดา พราหมณ์ทั้งสองสามีภรรยาจึงปรึกษากันว่า ดูก่อนนางพราหมณีผู้มีหน้าอันเจริญ เราทั้งสองนั้นจะไปฟังธรรมพร้อมกันมิได้ ด้วยมีผ้าห่มผืนเดียวผลัดเปลี่ยนห่มกัน เพราะเหตุนั้นเจ้าจะไปฟังธรรมในกลางคืนหรือกลางวัน ต้องเปลี่ยนกันไปฟังคนละเวลา ภรรยาจึงมีวาจาว่า ฉันจะไปฟังในเวลากลางวัน ตัวท่านจงไปฟังในเวลากลางคืน สองสามีภรรยาปรึกษาพร้อมกันแล้ว ภรรยาก็ไปฟังธรรมในเวลากลางวัน ครั้นภรรยาก็กลับมา สามีก็ไปฟังธรรมเทศนาในเวลากลางคืน ในวันนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าจะทรงตรัสเทศนา ก็พิจารณาซึ่งนิสัยแห่งสัตว์ พระองค์ก็ทรงรู้ชัดว่า พราหมณ์นี้จะเลื่อมใสในการบูชา สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสเทศนา ทาน ศีล ภาวนา เป็นต้น ว่าสรรพชนชายหญิงทั้งหลายไม่ทำทานการบูชา ไปในชาติหน้าจะยากจนอนาถา หาข้าวจะกินและผ้าห่มมิได้ พราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาก็บังเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใส คิดจะเปลื้องผ้าห่มบูชาแก่พระพุทธเจ้า ขณะนั้นความตระหนี่ก็บังเกิดขึ้นครอบงำ ไม่อาจทำบูชาได้ ครั้นนั่งฟังธรรมต่อไปถึงยามที่สอง พราหมณ์ก็เกิดความศรัทธา ปรารถนาจะบูชาด้วยผ้าที่ตนห่ม มัจฉาริยะอกุศลบังเกิดครอบงำซึ่งดวงจิต ไม่อาจจะเปลื้องปลิดออกมาบูชาได้ พราหมณ์ก็นั่งฟังธรรมเทศนาต่อไปถึงยามสาม จิตศรัทธาของมหาพราหมณ์ก็เกิดความกล้าหาญ ตัดความตระหนี่ได้ในสันดาน ก็เปลื้องผ้าห่มออกจากกาย ถวายเป็นพุทธบูชา จึงเปล่งอุทานวาจาว่า เราชนะแล้ว ชนะแล้ว ดังนี้ พระยาปเสนทิโกศลได้ทรงฟังก็สะดุ้งตกพระทัย จึงให้หาพราหมณ์เข้ามาสู่ที่ใกล้ ทรงตรัสถามว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านชนะแก่สิ่งอะไร พราหมณ์กราบทูลขึ้นไปว่า ข้าพเจ้าชนะแก่ข้าศึกภายในคือความตระหนี่ พระยาปเสนทิโกศลได้ทรงฟังก็ยินดี พระราชทานผ้านุ่งห่มให้แก่พราหมณ์คู่หนึ่ง พราหมณ์รับแล้วก็นำผ้าคู่นั้นบูชาแก่พระพุทธเจ้า พระยาปเสนทิโกศลก็เลื่อมใสในการบูชา จึงทรงประทานผ้าทวีขึ้นไปสองคู่ จนถึง8คู่เป็นที่สุด พราหมณ์ก็ยกผ้าไว้สองคู่ สองคู่เพื่อตนหนึ่งคู่ เพื่อภรรยาหนึ่งคู่ ผ้านอกนั้นพราหมณ์ก็บูชาแก่พระพุทธเจ้าทั้งสิ้น พระยาก็มีศรัทธาในการกุศล ประทานผู้รัตตกัมพลราคามากสองผืนให้แก่พราหมณ์ ครั้นพราหมณ์ได้ผ้ามาจึงคิดว่า ผ้านี้ไม่สมควรแก่เราจะนุ่งห่มปกปิดกายา ควรจะนำไปบูชาแก่พระพุทธเจ้า พราหมณ์คิดแล้วก็นำผ้าทั้งสองผืนไปทำเพดานที่บรรทมของพระพุทธเจ้าผืนหนึ่ง อย่างอีกผืนหนึ่งไปทำเป็นเพดานที่พระสงฆ์มานั่งฉันจังหัน ครั้นเวลาตะวันเย็น พระยาปเสนทิโกศลเสด็จไปสู่วิหาร ได้ทัศนาการเห็นผ้ารัตตกัมพลสองผืน มีพระทัยอันเต็มตื้นด้วยปีติ ทรงพระดำริว่า พราหมณ์มาบูชาในที่ควรบูชา ครั้นเสด็จกลับมาก็ทรงพระราชทานทรัพย์สิ่งละสี่สิ่งละสี่ให้แก่พราหมณ์ คือช้างสี่ ม้าสี่ ทาสหญิงสี่ ทาสชายสี่ พราหมณ์ได้ทรัพย์เหล่านี้ก็ด้วยผลที่ทำพุทธบูชา ดังวิสัชนามาฉะนี้